คนอิสราเอลไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า เขาหลงลืมพระเจ้า ไม่ได้นับถือพระเจ้าเหมือนกับคนในสมัยก่อนที่นับถือพระเจ้ามา และหลังจากนั้นก็ยังสงครามเกิดขึ้น อย่างประเทศอื่นมาตีประเทศของคนอิสราเอล คนอิสราเอลก็พบกับความทุกข์ยากลำบาก แล้วก็ถูกเป็นเชลยของประเทศอื่น พวกเขาต้องทุกข์ใจ และในเวลาที่คนอิสราเอลกำลังทุกข์ใจอยู่นั้น อิสยาห์ซึ่งเป็นคนรับใช้ของพระเจ้า ได้บอกกับคนอิสราเอลว่า วันข้างหน้าจะยังเด็กคนหนึ่งมาเกิดกับหญิงสาวที่บริสุทธิ์ เด็กคนนั้นก็คือพระเจ้า พระเจ้านี่จะเป็นผู้ที่ปลดปล่อยให้คนพ้นจากการเป็นเชลย ปลดปล่อยคนให้คนพ้นจากความผิดบาป และพระองค์นี้จะเป็นผู้ที่ช่วยคนให้รอด อิสยาห์ได้แหลงถึงสิ่งนี้เพื่อที่จะให้คนอิสราเอลในสมัยนั้น และอิสราเอลรุ่นต่อไปได้ยังกำลังใจว่า วันข้างหน้าเขาจะได้รับความรอด แล้วก็ได้รับการปลดปล่อยจากการที่ถูกเป็นเชลยของประเทศอื่น